สี่จิตวิทยาครับที่มือที่สามโคตรกลัวคนเป็นหลวงครับ สิ่งที่มือที่สามกลัวคนเป็นหลวงมากที่สุด คือคุณกับแฟนไม่ทะเลาะกันครับ สิ่งที่มือที่สามอยากเห็นและรู้สึกว่ามันกำลังจะสำเร็จ ก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณเนี่ยโพสต์ประจานเขา หรือท้าหย่าแฟนครับ หรือท้าเลิกครับ หรือให้แฟนเนี่ยเลือกมาเลยว่าคุณจะเลือกใครเนี่ยมือที่สามจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะชนะครับ เพราะคุณกำลังจะแพ้แบบเต็มตัวเลย คุณต้องกระตุ้นให้เขาเกิดความหึงหวงคุณครับ แล้วเกิดความห่วงคุณครับ เพราะคุณไม่เคยกระตุ้นให้อีกฝ่ายหึงคุณครับ อีกฝ่ายเลยไม่สนใจคุณ เช่น เวลาคุณออกไปงานเนี่ยปกติไปสองคนเนี่ย วันนี้วันที่เขาไม่ไปคุณต้องแต่งตัวให้ดูดีที่สุดในการออกไปงานครั้งนั้นทำให้เขาเห็นว่าทำไมวันนี้คุณดูสวยเป็นพิเศษ หรือหล่อเป็นพิเศษ ในการกลับมาบ้านแต่ละครั้งนะคุณอาจจะต้องมีช่อดอกไม้กลับมาครับทำให้เขาสงสัยว่าเอ๊ะมีใครให้ดอกไม้คุณเนี่ยทำให้เขาเกิดความหึงหวงบ้างครับ อย่าทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นเส้นตรง ความรักใดก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นตรงคนจะเบื่อ เมื่อคนจะเบื่อคนมันเลยอยากมีมือที่สามให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้น เร้าใจและน่าค้นหาในความสัมพันธ์อื่นมากกว่าการอยู่กับเรานั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยมือที่สามก็จะเริ่มเรียกร้องความสนใจจากแฟนคุณมากขึ้น มันจะเริ่มงอนกันมากขึ้น มันจะเริ่มทวงถามคำมั่นสัญญามากขึ้นไหนว่าคุณจะเลิกกันไงไหนว่าคุณจะหย่ากันไงทำไมคุณไม่หย่าอ๋อสรุปแล้วนี่คุณมาเอ่อหลอกฉันเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะท้าเลิกบล็อกเงียบใส่กันประชดประชันกันเองครับ โดยที่คุณนั่งตะไบเล็บสวยๆไม่ต้องไปสู้รบปรบมือลงไปคลุกฝุ่นกับเขาอย่าทำคุณไม่มีทางชนะครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ